ขิดเป็นภาษาอีสานหมายถึงสะกิด งัดขึ้น ช้อนขึ้น ผ้าขิดจึงหมายถึงผ้าที่ทอลวดลายโดยใช้เทคนิคการเพิ่มด้ายเส้นพุ่งเข้าไปขิด ติดต่อกันตลอดความกว้างของหน้าผ้า ใช้ไม้ค้ำเป็นไม้สะกิดช้อนเส้นด้ายยืนขึ้น แล้วสอดเส้นด้ายพุ่งไปตามแนวเส้นยืนที่ถูกงัดขึ้น จังหวะการสอดเส้นพุ่งซึ่งห่างถี่ไม่เท่ากัน ทำให้เกิดลวดลายรูปร่างต่างกัน ลายทอที่สืบต่อกันมาจะเป็นลายสัตว์ ลายพันไม้ ลายสิ่งของเครื่องใช้ และลายที่เกี่ยวกับศาสนา ชาวอีสานถือว่าผ้าขิดเป็นของสูง จะใช้ในพิธีสำคัญเท่านั้น เช่นพิธีแต่งงาน กรรมวิธีการทอที่ยุ่งยากซับซ้อนของผ้าขิด ผู้ทอจึงต้องมีฝีมือสูงกว่าการทอผ้าทั่วไป ผ้าขิดนิยมนำมาทำเป็นผ้าหน้าหมอน ผ้าคลุมไหล่ ผ้าห่อคัมภีร์ และต่อที่หัวซิ่น ตีนซิ่น กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย